สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง overreview กันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับ Dragonball Xicor Saga อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าภาคนี้นะครับ เป็นของอาจารย์โทโยทาโร่นะครับ ผู้ที่วาด Dragonball Super ในปัจจุบัน และผลงานนี้นะครับก็ไม่จบนะครับ เพราะว่าอาจารย์แกถูกดึงตัวไปก่อนนะครับใน Dragonball Super ซึ่งถ้าใครอยากจะรับชมให้มันจบนะครับก็ใส่เจียและเสียใจด้วย แต่สาเหตุที่ผมนะครับเอาซีรีส์นี้มา เพราะว่ามันเป็นซีรีส์นะครับที่ถือว่าควรค่าแก่การดูนะครับเพราะว่าลายเส้นก็ดีเนื้อเรื่องก็มันนะครับแถมเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ทางทีมงานเขาชอบนะครับและดึงตัวทำดราก้อนบอล super จึงควรค่าแก่การรับชมนะครับใครที่บ่นว่าทำไมต้องทำด้วยอ่ะผมบอกเหตุผลไปแล้วนะครับด้วยความเดิมตอนที่แล้วพวกโกฮังนะครับตั้งใจจะฝึกนะครับระยะเวลา หนึ่ง เดือนเพื่อปะทะกับเจ้า xicor ที่จะหลุดมาจากดาบแซดเรามารับชมกันต่อดีกว่านะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ให้เสียงภาษาไทยโดย overreview หลังจากที่พวกของเบจิต้ากับโกฮังตัดสินใจที่จะฝึกเพื่อปะทะกับเจ้า xicor ที่จะหลุดออกมาจากดาบภายในหนึ่งเดือน เหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูที่เขากำลังไปพบกับบุคคลที่เคยเป็นศัตรูของเขามาก่อน ใช่แล้วครับไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอินชินรอน ตัวร้ายมหากาพย์ในดราก้อนบอล จี ที ด้วยอินชินรอนเขามาพบโกคูเพื่อจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โลก เหตุการณ์ถูกตัดมาที่ฝั่งของพวกโกฮังอีกหนึ่งครั้ง นี่เจ้าโกฮัง เสียงของท่านไคโอชินนี่พวกข้ารู้วิธีจะแก้ไขผนึกให้สมบูรณ์แล้วละจากการตรวจสอบของข้าจึงสรุปได้ว่า คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากจะต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าซุนโกคูจริงเหรอครับ และรู้เหรอครับว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนข้ารู้ข้าเห็น เจ้านั่นอยู่ที่ภพที่ถูกขนานนามว่าอาณาจักรริวโอชิน เดี๋ยวก่อนไคโอชินริวโอชินที่หมายถึงมันหมายถึงที่ไหนกันล่ะ เอาง่ายๆเลย มันเป็นภพที่เทพเจ้ามังกรอาศัยอยู่ยังไงล่ะ เป็นภพที่ถูกลืมไปหมดแล้วบลูมาที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยมีข้อสงสัยจึงทำการสอบถาม เดี๋ยวก่อนสิเทพเจ้ามังกรไม่ได้ถูกสร้างด้วยพระเจ้าหรอ ถูกสร้างงั้นเหรอ ก็ไม่เชิงว่าจะถูกสร้างสักทีเดียวสักหน่อย ถ้าให้พูดได้ถูกต้องก็คือถูกเรียกให้ออกมาจากอาณาจักรริวโอชินมากกว่า ผมเข้าใจแล้วครับท่านไคโอชินในอีกความหมายหนึ่งก็คือ ชาวนาเมกมีพลังในการเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาจากอาณาจักรริวโอชินใช่ไหมครับ ทรังจึงทำการสอบถามต่อ ว่าแต่ว่าคุณโกคูทำไมต้องมาอยู่ที่นั่นด้วยล่ะครับ ก็ความจริงแล้วมังกรเหล่านั้นไม่สามารถออกมาจากอาณาจักรริวโอชินเองได้ เพื่อจะเรียกมังกรออกมาได้ จึงต้องมีรูปปั้นมังกรและดราก้อนบอลในการเป็นตัวแทนไงล่ะ จริงด้วยครับ เมื่อก่อนผมเคยเห็นรูปปั้นมังกรครั้งหนึ่งใช่แล้วแต่ยังไงก็ตามตอนที่ปีศาจมังกรได้ปรากฏตัวขึ้นมา รูปปั้นมังกรก็ได้พังลงไป นั่นมันหมายความว่าพระเจ้าเทพเจ้ามังกรสูญเสียร่างกายที่สถิตบนโลกแล้วยังไงล่ะ เมื่อรูปปั้นเทพเจ้ามังกรพังลง เทพเจ้ามังกรก็ไม่สามารถกลับไปที่อาณาจักรริวโอชินได้ และวิญญาณของเทพเจ้ามังกรจำเป็นต้องกลับไปที่อาณาจักรริวโอชินให้ได้อีกครั้งข้าเข้าใจแล้วล่ะ อย่างนี้มันก็หมายความว่าเทพเจ้ามังกรจึงจำเป็นต้องไปสถิตในร่างของเจ้าคาคารอตใช่ไหม ใช่แล้วล่ะที่ข้าหมายถึงก็คือเจ้าโกคูเป็นหนึ่งเดียวกับเทพเจ้ามังกรและไปอาณาจักรริวโอชินยังไง ทรังนะครับจึงทำการเสนอไอเดียก็เรียกคุณโกคูมาที่นี่เลยสิครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ง่ายเหมือนตอนที่สั่งเจ้าหนูเบอร์ตองนะเฮ้ยอาณาจักรริวโอชินเป็นภพที่พิเศษเป็นสถานที่ต้องห้ามการเข้าออกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยละบีเดลจึงทำการสอบถามแล้วตอนนี้ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอคะมีสิมีเพียงวิธีเดียวดราก้อนบอลเท่านั้นที่จะเรียกพวกเขาออกมาจากอาณาจักรริวโอชินได้แล้วดราก้อนบอลที่โลกตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะผมคิดว่ายังเป็นหินอยู่ที่วังของพระเจ้าอยู่เลยครับท่านไคโอชินจากการคำนวณของข้าแล้วดราก้อนบอลที่ถูกกลืนกินด้วยพลังด้านลบต้องใช้พลังสะสมพลังงานเพียงพอเพื่อจะใช้ได้อีกครั้งก็ราวๆประมาณไม่นานหรอกก็แค่ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นแหละ หนึ่งพัน ปีเลยเหรอคะใครจะรอไหวล่ะก็ข้าบอกแล้วไงไม่จำเป็นต้องพึ่งเจ้าคาคารอตสักหน่อยอีกอย่างข้าก็คิดว่ามันไม่สามารถชนะเจ้าซิกก้อได้เลยแม้แต่น้อยนิดผมเห็นด้วยนะครับกับคุณเบจิต้าถ้าคุณพ่อไม่สามารถเอาชนะเจ้าซิกก้อได้การปลุกคุณพ่อมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่พวกเจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าซิกก้อที่เป็นลูกของโกคูมันเกิดจากความเข้าใจผิดของมันจึงทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้เพราะฉะนั้นปัญหานี้ควรแก้ด้วยการเจรจาไม่ใช่การต่อสู้ด้วยเหตุนี้แหละข้าจึงต้องตามหาเจ้าตัวโกคูมาไงล่ะแต่ยังไงก็ตามที่การที่โกคูได้รวมกับเทพเจ้ามังกรอาจจะทำให้เราต้องแก้ปัญหาด้วยการต่อสู้ก็ได้หมายความว่ายังไงครับท่านมหาเทพเมื่อมังกรและมนุษย์รวมร่างกันจะทำให้มีพลังมากกว่าเดิมสิบเท่าที่เป็นตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนานในอาณาจักรริวโอชินทุกคนต่างตกใจเมื่อทราบว่าถ้าโกคูกลับมาแล้วพลังของเขาจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าสิบเท่าแต่พวกเรายังมีปัญหาอยู่นะคะถ้าดราก้อนบอลยังเป็นหินแบบนี้พวกเราจะทำยังไงดีล่ะจริงๆแล้วยังมีวิธีอีกที่จะทำให้ดราก้อนบอลกลับมาใช้ได้อย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งถ้าดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานแห่งแสงถ้าพวกเจ้าสะสมพลังใหม่ก็ต้องใช้พลังแห่งแสงในการทำให้ดราก้อนบอลกลับมามีชีวิตอีกหนึ่งครั้งครั้งนะครับที่สงสัยจึงทำการสอบถามพลังแห่งแสงมันอะไรหรอครับพลังแห่งแสงมีเพียงไม่กี่เผ่าพันธุ์ในอวกาศที่สามารถสร้างขึ้นได้ก็พวกเจ้าไงล่ะชาวไซย่าสามารถสร้างพลังแห่งแสงได้ชาวไซย่าเหรอครับหมายความว่ายังไงพวกผมไม่เข้าใจถั่วต้มและละเมื่อ super ไซย่าเจ็ดคนถ่ายพลังให้แก่ดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกพร้อมๆกันดราก้อนบอลก็จะสามารถกลับมาใช้ได้อีกหนึ่งครั้งยังไงล่ะนั่นมันก็หมายความว่าพวกเราสามารถถ่ายพลังให้กับดราก้อนบอลได้ใช่ไหมครับเจ๋งเลยแบบนี้พวกเราก็พอมีความหวังแล้วแต่ตอนนี้พวกเรามีปัญหาแล้วล่ะครับพวกเรามีแค่ชาวไซย่าหกคนเท่านั้นถึงแม้ว่าจะมีหกคนก็จริงนะครับแต่เบจิต้าก็บอกแหละครับว่าทั้งปังกับบราทั้งสองคนยังไม่สามารถเป็น super ไซย่าได้เลยจึงทำให้นะครับการที่ปลุกโกคูมาน่าจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วล่ะครับปังกับบรานะครับทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะโกรธเกรี้ยวอย่าดูถูกพวกหนูนะคะทันใดนั้นเองทั้งสองคนได้แปลงร่างเป็น super ไซย่าเพื่อโชว์เหล่าบรรดาลุงลุงให้เห็นแล้วว่าเธอทั้งสองคนไม่ได้กระจอกนะ เบจิต้าถึงกับตกใจเมื่อเห็นทั้งสองคนสามารถเป็น super ไซย่าได้อย่างง่ายดายแต่ถึงยังไงก็ตามทีเถอะครับก็ยังขาดชาวไซย่าอีกหนึ่งคนในการทำพิธีอยู่ดีโกฮังจึงทำการสอบถามท่านมหาเทพว่าจะทำยังไงดีท่านมหาเทพครับพวกผมควรจะทำยังไงดีครับข้าขอโทษด้วยข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงดีทางด้านเบจิต้าดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นพวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการมันด้วยน้ำมือของฉันเองเหตุการณ์ผ่านไปเจ็ดวันมิสเตอร์ซาตานได้ระดมคนนะครับในการรักษาและปกป้องดาบแซดนะครับไม่ให้ใครมาทำร้ายดาบแซดเป็นอันขาดดีมากแม้แต่แมลงตัวเดียวก็ปล่อยให้เข้ามาไม่ได้เด็ดขาดเหตุการณ์ถูกตัดไปที่บ้านของผู้เฒ่าเต่านะครับดูเหมือนว่าคุริรินเขาจะกลัวแหละครับที่จะถูกซิก้อฆ่าตายถ้าซิก้อสามารถหลุดออกมาจากดาบแซดได้เป้าหมายของเจ้านั่นคือการครอบครองจักรวาลใช่ไหมถ้าอย่างนั้นพวกเราก็น่าจะโดนด้วยละใช่แล้วบ้าที่สุดไม่มีทางที่พวกเราจะทำอะไรได้เลยหรือไงนี่คุยกันเรื่องซิก้ออยู่หรอได้ข่าวว่าเจ้าโกคูแอบนอกใจภรรยาตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกคูอีกหนึ่งครั้งที่กำลังพูดคุยกับอินชินรอน โดยอินชินรอนนะครับได้เล่าทุกอย่างให้กับโกคูฟังซึ่งโกคูไม่ได้รับฟังแล้วนะครับเขาก็อยากจะช่วยนะครับบรรดาลูกๆของเขาที่อยู่ที่โลก แกน่ะทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละเจ้าโกคูพวกเราอยู่ที่นี่ไม่สามารถไปทำอะไรที่โลกเบื้องล่างได้ตามอำเภอใจหรอกใช่แล้วโกคูตั้งแต่แกรวมตัวกับพวกเราแกก็ไม่สามารถไปที่โลกได้อีกจนกว่าเทพเจ้ามังกรจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทันใดนั้นเองเกิดแสงประหลาดเกิดขึ้นที่วังของโปลุงก้าถ้ามีแสงแบบนี้แปลว่ามีคนกำลังเรียกเทพเจ้ามังกรอยู่ที่โลกเบื้องล่างซึ่งแน่นอนแหละครับว่าผู้ที่เรียกเทพเจ้ามังกรไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นทรังเขาไปที่ดาวนามิกนะครับเพื่อใช้โปลุงก้าในการเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาโดยพรข้อแรกของทรังเขาขอให้ฟื้นฟูโลกที่เสียหายไปในบางส่วนส่วนพรข้อที่สองคือให้ชุบชีวิตคนที่ตายจากเหตุการณ์ที่เจ้าซิกก้อมาบุกที่โลกส่วนพรข้อสุดท้ายนะครับทรังก็ไม่รู้ว่าจะขออะไรดีเลยลองขอให้โกคูมาอยู่ที่ภพนี้เพื่อมันจะฟลุกและสามารถทำได้แต่ดูเหมือนว่าพรข้อนี้มันจะเกินขอบเขตที่เทพเจ้ามังกรจะสามารถบันดาลพรให้เพราะโกคูตอนนี้ได้รวมตัวกับเทพเจ้ามังกรไปแล้วตอนนี้นะครับทุกคนกำลังหมดหวังเพราะว่าเขาต้องการชาวไซย่าเจ็ดคนในการปลุกเทพเจ้ามังกรกลับมาจึงทำให้นะครับตอนนี้ในเมื่อไม่สามารถปลุกโกคูมาได้แล้วจึงไม่มีหวังแต่ทรังเขามีไอเดียที่แปลกประหลาดออกมาเขาบอกว่าเขาจะปลุกโบรลี่ขึ้นมานายบ้าหรือไงนายจะปลุกโบลี่มาทำไมมันเป็นศัตรูพวกเรานะฉันรู้มันบ้าโกเทนแต่พวกเราไม่มีหนทางอื่นเลยนะนายไม่ต้องกังวลไปหรอกยังไงก็แล้วแต่พวกเราสามารถจัดการมันได้อย่างแน่นอนจริงเหรอฉันยังจำวันนั้นได้เลยฉันขอยอมแพ้ดีกว่าเจ้านั่นเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆไปเลยล่ะเอาแล้วล่ะครับทรังนะครับเขาจะปลุกโบลี่ขึ้นมาได้หรือไม่และถ้าเขาปลุกโบลี่มาเขาจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้โบลี่นะครับช่วยพวกเขานะครับในการปลุกเทพเจ้ามังกรได้หรือไม่โอ้โหถ้าโบลี่มาแบบนี้การต่อสู้นะครับน่าจะสนุกน่าจะมันเหมือนเช่นเคยนะครับที่เราเคยได้รับชมกันมาและอย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าซีรีส์นี้นะครับมันไม่จบนะครับอ่ะย้ำนะซีรีส์นี้มันไม่จบนะครับเพราะว่าผู้แต่งเนี่ยเขาทำซีรีส์นี้ไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับและทีนี้ทางทีมงาน Dragon Ball Super นะครับได้ดึงตัวเขาไป ในการไปทำนะครับ Dragon Ball Super จึงทำให้ซีรีส์นี้กำลังค้างเติ่งไว้อยู่ แต่ตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำ Dragon Ball เอ เอฟ อีกเรื่องหนึ่งดีไหมที่ว่าเป็นไอซาก้านะครับที่ตอนนี้มันทำจบแล้วดีหรือเปล่า หรือจะทำเรื่องอื่นดีที่ผู้คนนะครับไม่เคยได้รับชมเพราะผมเชื่อว่าไอซาก้าต้องมีบางคนเคยรับชมกันแล้ว ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ อยากจะไปเคลียร์เรื่องอื่นๆนะครับที่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยได้รับชมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับว่าอยากจะรับชมอันไหนนะครับผมจะไปหามาให้นะครับแล้วก็ทุกคนได้รับชมกันเนาะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลาคุณกดแจ้งเตือนอันนี้ผมย้ำหลายคลิปแล้วนะครับว่าเวลากดแจ้งเตือนเนี่ยให้กดแจ้งเตือนแล้วให้แจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่กดแบบนี้มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆและสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage ผม overreview ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ